สาวๆแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ที่ดูแลลูกแล้วอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองเด็ดขาดนะคะ อยากบอกว่าออยให้ความสำคัญกับเรื่องรอยยับบนใบหน้าถึงแม้จะพักผ่อนน้อยแต่ห้ามพักที่จะดูแลผิวหน้าของเราเด็ดขาดค่ะทุกคน ซึ่งรอยยับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราใช้เซรั่มที่ดีมันก็จะทำให้เราเนี่ยถนอมผิวไปได้เยอะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ห่างไกลนะคะ รอยยับที่จะเกิดขึ้นแน่นอน และนี่ค่ะคือเซรั่มตัวดังที่ออยชอบมากๆเลย
ออยใช้ ดี อี Advanced Anti-Wrinkle Serum Night Repair ทุกวันเลยนะคะ ให้ดูผิวหน้าวันแรกเลยค่ะ มีความหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ มีรอยยับหางตาบ้างแล้ว ทากันเลยค่ะ เซรั่มของเขานะคะ เนื้อบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะทาแล้วซึมไวกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย เหมือนได้พักผิวเพื่อให้ฟื้นฟูค่ะ เป็นเซรั่มสูตร Plant-based Biofactory นะคะ และนี่คือผิวที่ทาได้วันที่ สาม ค่ะ เขาช่วยลดเลือนรอยยับก่อนวัย กระตุ้นการสร้าง Collagen และ Elastin เพิ่มการสร้าง Fibroblast นะคะ ผิวกระชับ แถมมี niacinamide ปรับผิวที่หมองให้สม่ำเสมอ และนี่คือวันที่ ห้า ค่ะ ผิวดูกระจ่างใสรูขุมขนก็กระชับนะคะ หน้าผากและใต้ตาก็รู้สึกเรียบเนียนขึ้นค่ะ ผิวใส bling นุ่มชุ่มชื้น ถูกใจสุดๆเลยค่ะ
และนี่ก็ผลลัพธ์ที่ดีที่ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ดูได้จากสภาพผิวหน้าเราเลยนี่คือหน้าสดนะคะ เขียนแค่คิ้วแล้วก็ลิปมันนั่นเองนะคะ อยากบอกว่ามันตอบโจทย์ผิวหน้าของออยมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะ ใครที่กังวลเรื่องรอยยับหรือมีปัญหาแบบที่กล่าวมาข้างต้นแนะนำนะคะ ไปใช้เซรั่มขวดนี้เลย พิกัดนะคะ ตามด้านบนเลยนะคะ มาใช้กันค่ะ ดูแลผิวหน้าของเรากันนะคะทุกคน